มาถึงแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้รับคณะจากจังหวัดสุรินทร์2บัสนะคะ
เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่นะคะแล้ววันนี้มีวิทยากรสุดสวยใส่เสื้อสีฟ้านะคะแล้วคุณอรุณรัตน์จำปาเทพนะคะจะคอยเป็นวิทยากรบรรยายนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบะของเราได้นะคะ แนะนำสักหน่อยนะคะ
นะครับก่อนอื่นก็เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะ โดยการนำของท่านสว่างชาญศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งได้มาศึกษาดูงาน
ผมติดใจทำไมว่ากิจกรรมของเขานั้นชูกสิกรรม เติมเต็มเกินเลยไอ้ที่เราคิดว่าจะเป็นร้อยวันนี้กลายเป็นพันเลยเพราะว่ากิจกรรมที่คำว่าชูเกษตรของสันติอโศกนั้นเรามองเห็นภาพนะแต่ว่าเอากระบวนการเอาหลักการเขามานำ มองเห็นภาพพอมาตรงนี้ไอ้ภาพนั้นกลายเป็นขยาย ผมว่าแต่ผมไม่รู้ว่าท่านไหนจะมาอีกนะ ผมมีโอกาสจะพาลูกเขยลูกสาวมา จะมาเที่ยวแล้วจะเข้ามานี่
มาแน่นอน
มา เพราะท่านนำเรียนว่า ที่ค่อยถ่ายมาอีก ลำตัวสุดท้ายว่า ครับก็ขอบคุณท่านมากแล้วทางเราไม่มีอะไรที่จะมาตอบแทนหรอกนะครับตอบแทน ดูแล้ว ที่ผมพูดว่า 1,000% เมื่อกี้ มันจะเกิดขึ้นแน่ๆตำบลบักผู้ใหญ่ใหม่ 3-4 คนแล้วก็จะนั่งยิ้มไปในรถ เพราะคืนนี้ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่ารู้อันนั้นกับพ่อเห็ดรู้อันนี้ก็เห็ดได้อันนี้เบิ่งเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวงานออกพรรษานี่จะเอาหมอลำไป
นะครับ ไม่เพิ่นไปรับน้องให้เพิ่นไปเรื่องนี้ให้เพิ่นครับก็ วันนี้ไม่มีอะไรตอบแทนท่านก็ขอบคุณแล้วก็ขอเดินทางกลับนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็คงจะได้มาเยี่ยมเยียนกันคิดถึงครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพ่อนายกขอบคุณค่ะ